สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้พาพี่น้องมาชมบ้าน ทาวน์เฮาส์นะครับชั้นเดียวนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องครัว พร้อมลงจอดรถนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับจอดรถได้ก็2คันเลยนะครับ location ครับบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยอง ใกล้อนุสาวรีย์สุนทรภู่ใกล้แหลมแม่พิมพ์นะครับห่างจากแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านน่ารักมากเลยครับนิสัยดี น่าอยู่นะครับบ้านหลังนี้สะอาดสวยนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับห้องนอนมีห้องนอนหนึ่งมีห้องน้ำในตัวเลยนะครับ พร้อมตีฝ้าไว้ให้นะครับเดินระบบน้ำระบบไฟไว้แล้ว เป็นบ้านมือสองนะครับ เจ้าของ อยู่ได้ไม่ถึง5 ปีนะครับ เข้าอยู่ได้เลยนะครับบ้านหลังนี้ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ51 ตารางวานะครับ เสนอขายที่ราคา 1,250,000 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ผู้ขายออกให้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านอ่างล้างหน้าและชักโครกนะครับห้องน้ำ2ห้องก็เป็นชักโครกทั้งหมดเลยมีอ่างล้างหน้าให้เสร็จนะครับ ด้านท้ายด้านหลังก็จะมีห้องครัวให้ด้วยนะครับมีพื้นที่ทำกับข้าวนะครับ สาธารณูปโภคครบครันเลยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับ ยินดีพาชมเลยนะครับ ราคาก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ เจ้าของก็กำลัง ต้องการที่จะขายด่วนเลยนะครับ จะเป็นด้านข้างของบ้านนะครับ กำแพงรั้วจะติดกับข้างบ้านเลยนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์นะครับชั้นเดียว ไม่เปลี่ยวนะครับ บรรยากาศดีนะครับใกล้ทะเลใกล้อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อตามที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับทางผมยินดีพาชมพื้นที่นะครับสวัสดีครับ